เก้าสิบห้า ตารางวา สามร้อย ตารางเมตร สามร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Life with D-High by Rachel and
Zero ค่ะ
Shiro นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ D-High ก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาซื้อขายอสังหาง่ายๆเพียงปลายนิ้วด้วย ดี ไฮ ดอท คอม นะคะ ค่ะ วันนี้เราอยู่ในพื้นที่ไหนคะคุณชิโร่
เราอยู่ที่จงเทียนนะคะเอ่อ Hello everyone, thank you for P Rachel take me go to see another luxury pool villa ค่ะ 非常高兴，今天我们又和 P Rachel 一起看一下什么叫做现代化，然后比较奢华的泳池别墅。
ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในพื้นที่ของจอมเทียนนะคะ ก็เป็น The Heart of จอมเทียน Project นะคะ ซึ่งก็แค่ ห้า นาทีเท่านั้นก็ไปถึงหาดจอมเทียนแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ก็ได้ลมทะเลนะคะ แต่ว่าเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมบ้าน เอ่อ Modern Luxury ของเรานะคะ อยู่ อยู่ด้านหลังเราเลยค่ะ ไปเลยค่ะคุณชิโร่
ค่ะ 今天呢，我们来到这个别墅呢，五分钟就可以到达海滩，让我们看看里面有什么吧。Let's go。
เต้นเต้นเต้น
三。
นี่เชิญทุกท่านมาเห็นบ้าน หรูของเรานะคะ เป็น Modern Pool Villa นะคะ นี่นะคะ
现在我们看到的，你看是有泳池，还有停车场。
ค่ะ
现在是整个房子样子，它是两层的别墅。
ค่ะ บ้านของเรานะคะ คุณชิโร่หลังนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นบ้านมุมด้วยนะคะ เป็น เป็นบ้านมุม แล้วก็ในพื้นที่เกือบร้อยตารางวานะคะ ก็คือ เก้าสิบห้า ตารางวา
ค่ะ
แล้วก็ด้วยพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็อยู่ที่ สามร้อย ตารางเมตรนะคะ
嗯，这个别墅呢，占地面积是三百平，然后它的三百八十二平，然后它居住的呃 living space 是三百平。
ค่ะ นี่ชิโร่ชอบไหม
ชอบมากค่ะ这个是我很喜欢的泳池。
<laughs> ชิโร่บอกว่าชิโร่จะซื้อเลย
这个都ขยันทำงานค่ะ <laughs> 我要努力工作。
นี่
这个是我们的泳池，大家可以看一下。
ค่ะ สระว่ายน้ำของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นระบบเกลือนะคะ แล้วก็เป็นสระน้ำวนนะคะ ถ้าดูก็อย่าง อย่างสระเนี่ยก็ยัง ยังเป็นโมเดิร์นนะคะ คุณชิโร่แบบการออกแบบนะคะ แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกว่ามุมพักผ่อนของครอบครัวด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ก็ เอ่อ เป็นบ้านขนาด สี่ สี่ห้องนอนนะคะ ห้าห้องน้ำด้วยกันนะคะ ก็สำหรับครอบครัวได้เลยแบบชิลๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ呃，刚刚 P Rachel 跟我说，这个地方呢，它是四居五卫，然后很适合家庭居住、家庭度假呀什么的都可以来这边。
ค่ะ แล้วเราก็มีทั้งสวนแล้วก็ที่จอดรถให้ด้วยนะคะ จอดรถได้ทั้งหมด สอง คัน แล้วก็สามารถจอดบิ๊กไบค์หรือมอเตอร์ไซค์ได้เพิ่มด้วยนะคะ
刚刚看到的呢是停车场，可以停两辆汽车。Let's go inside。
ใช่
让我们看看里面有什么吧。
เดี๋ยว เราไปข้างในกันนะคะ เชิญค่ะอู้หรูมาก ๆ เลยนะคะ
哇哦！
ใช่แล้วนะคะ ค่ะ แต่วันนี้นะคะที่ราเชลกับคุณชิโร่เนี่ยจะพามาชมเนี่ยนอกจากได้ชมความหรูนะคะ modern แล้วก็ความทันสมัยแล้วก็มูลค่าที่คุ้มค่าของบ้านแล้ว พี่ราเชลจะพา
ค่ะ
คุณชิโร่เนี่ยมาคุยเรื่องของอาการ investment นะคะ property for investment ก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยโครงการของเราเนี่ยจะเป็นโครงการที่รับประกันผลตอบแทนด้วยนะคะ หมายความว่าวันนี้ลูกค้าซื้อบ้านของเราถ้าสำหรับคนที่ชอบการลงทุนนะคะ คุณชิโร่ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของแล้วก็ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนด้วยนะคะ
ค่ะ 呃，P 瑞就刚刚告诉我，这个别墅呢很适合投资者，因为您自己买了之后的话，你想要就是给开发商这边做包租啊什么的，这边也是有这种项目的。让我们看看这个里面的装修设计是什么样子的吧。Let's see how in the inside.
ค่ะ Yes yes first นะคะ ก็เราจะเริ่มนะคะ เริ่มจากห้องแรกเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องอาจริงๆเป็นห้อง study room ก็ได้นะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้นะคะออกแบบเป็นเป็นห้องพระนะคะ เพราะว่าอยู่อยู่ด้านหน้าของของตัวบ้านเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานหรือห้องอ่านหนังสือก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ 现在呢，我们看到第一间房，然后 P V 就跟我说，这个房间呢可以做学习房或者或者是工作间，因为很少有别墅会这么多出一间房的话，给到给到您需要有学习或者是工作的需求，因为现在很多时候我们都是在家里办公。So, uh, so we have a lot of time to work in here, work in the house because since the coffee time. So I think this design like to give you the special office room. Other house is not like that, right?
Yes เอ่อก็คือว่าบ้านหลังนี้จริงๆการออกแบบนะคะก็คือตอบโจทย์หลายๆหลายๆโจทย์นะคะกิจกรรมของทุกคนในในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็น
ค่ะ
Family นะคะเป็นครอบครัวหรือว่าเป็น
ค่ะ
work from home ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นบ้านพักผ่อนหลังที่สอง
ค่ะ
ของอ่า คนกรุงเทพก็ได้นะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยก็คือในบ้านเนี่ยจะออกแบบเป็นโปร่งโล่งสบายนะคะ ก็จะไม่มีการกั้นระหว่างพื้นที่
ค่ะ
นะคะ พื้นที่นั่งเล่นรับประทานอาหารหรือว่าครัวเองเนี่ยก็คือเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันของทุกคนในบ้านเลยชิโร่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
呃，刚刚 P R 就是说，其实这个房子的设计的话，很适合家庭，因为它整个的空间很大，然后又没有什么隔间什么的。你看，厨房在这里，吃饭的在这里，living room 在那边。
นี่ เดี๋ยวถามชิโร่ก่อน
ค่ะ
ชอบตรงไหนที่สุดของบ้าน
ของเจโร่ชอบอันนี้ค่ะ kitchen ใช่ค่ะโม
<laughs> ชอบครัว ชิโร่เป็นคนชอบทำอาหารเหรอ
ไม่ทำอาหารแต่ว่าชอบ modern style นะคะ
<laughs> อ๋อ
very European modern style kitchen ค่ะ and I see ที่นี่อ่ะก็ใช้ quality very good ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือว่าวัสดุหรือว่าอุปกรณ์หรือว่าสุขภัณฑ์ทุกอย่างของโครงการของเรานะคะที่ Synergy The Heart of Jomtien โครงการของเราเนี่ยก็คือว่าจะใช้วัสดุเกรด A บวกบวกเลยนะคะ
อืม
แต่ไม่ใช่แค่การเลือกคุณภาพของวัสดุนะคะคุณชิโร่ก็คือคุณลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะออกแบบนะคะตกแต่งแล้วก็เลือกเลือกเขาเรียกว่าเลือกเอ่ออย่างสมมุติว่าอย่าง
อืม ค่ะ Oh, that is good.
top เนี้ยเป็นหินอ่อนใช่ไหมคะสามารถเลือกหินอ่อนว่าจะเอาลายไหนจะเอาสีไหนเรามีให้เลือกมากกว่า สิบห้า แบบ
อื
สี
ม this is a lot.
แบบ ใช่ก็คือคืออยู่ที่สไตล์นะคะของเจ้าของบ้าน
ค่ะ
นะคะอย่างอย่างเจ้าของบ้านหลังนี้นะจริงๆหลังนี้ขายแล้วนะคะแล้วก็สไตล์เนี่ยก็จะเป็นสไตล์คนรุ่นใหม่เขาก็จะสไตล์แบบสี
ค่ะ
grey สีเทาสี
ใช่
สีครีมใช่ไหมคะใช่
อู้ใช่เออพี่โรพี่โรเชล告诉我呢，其实你整个房间或者是你的厨房是可以做一些个性化的定制的，你可以根据您自己喜欢，可以选择自己的颜色是什么样子的。You see, ooh,
เนาะ อืม ใช่
and also you see this one so special.
ใช่
I never see this size before. Very, very much in here. Not too big, not too small, and just put in here.
Very modern also. We don't know. Uh, sometimes some people think this is T V.
ใช่ค่ะ
<laughs> Oh, you have T V in the kitchen room something.
Yes 这个吸油烟机很有特色，很有自己的形状什么的。然后这里 烤箱，对，
<laughs> อ่า you can see the the quality นะคะใช้ของเทก้าเลยนะคะ
比较大的
อันนี้รู้ไหมคืออะไร
冰箱，
นี่ดูไม่ออกใช่ไหม
ตู้เย็นค่ะ
โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ ดูไม่ออกนะ
โอเค
everything fit แล้วก็แล้วก็ดูแบบแบบ modern เดาไม่ออกเลยว่า เอ๊ะ มันคืออะไรนู่นนี่อันนี้ อันนี้ตู้แช่ไว้
ใช่ค่ะ อ
เอื
มไวน์ก็มีค่ะ
อ
You can drink the wine 连放红酒的地方都有。
<laughs> เออ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะ ไปด้วยกันเนาะ
那我们先看一下二楼有什么吧。
อื ค่ะ ก่อนที่จะไปข้างบนนะคะในในฝั่งนี้นะคะก็จะมี ห้อง เขาเรียกว่าห้องนอนคุณเมดก็ได้นะคะฝั่งโน้นหรือว่าจะใช้เป็นห้องซักซักล้างนะคะเป็น laundry room ก็ได้นะคะใช่แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ชั้นล่างอีกหนึ่งห้องด้วยสำหรับ guest
OK，下面有一个卫生间，然后还有一个类似于呃放洗衣机的干洗房都是有的。
ค่ะ
嗯，very nice。
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
คุณชิเลอร์ดูนะว่าอย่างบันไดเองอ่ะก็คุณภาพมากๆเลยนะเป็นอันนี้เป็นเป็นแกรนิตนะคะจะเป็นแกรนิตที่ที่กันลื่นนะคะเราเดินเราจะรู้เลยเนาะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าแบบโอ้โหแน่นมากนะคะใช
ใช่ค่ะ
่
像这个地板您看到的话，它也是用的质量比较好，然后整个是一种磨砂材质，然后就是比较的防滑，能够
ค่ะ
您光着脚走的话也不会滑倒。
ใช่ เนาะลื่นไม่ไม่ลื่นเลยแบบเออดีมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เนี่ยพี่พี่ราเชลคุยกับคุณชิโร่เรื่องของว่าโครงการ Serenity ของเราอะนะคะนอกจากตอบโจทย์เรื่องของครอบครัวคนรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่งเป็น Holiday Home เนี่ยเมื่อกี้เราคุยเรื่องของ Property for Investment นะคะอสังหาเพื่อการลงทุนโครงการของเรานะคะถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าเนี่ยซื้อนะคุณชิโร่เรารับประกันผลตอบแทนให้ห้าปีนะบริหารห้องเช่าให้บริหารบ้านเช่าให้นะคะแล้วถูกต้องกฎหมายด้วย
ค่ะ 哦โอ้โห that's very good
นะคะ ให้หกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ต่อปี
อืม that 是เยอะนะคะ
ชิโร่มีเงินฝากธนาคารเยอะใช่ไหมดอกเบี้ยเท่าไหร่
ไม่มีค่ะ <laughs> 但是刚刚 P 瑞就告诉我一个非常特别的地方，这个pool villa 呢，它是有包租的，比如说是五年百分之六的年回报率。就有些人买完之后做投资者，你说哎你自己不想打理，然后你就直接给开发商，然后他可以帮你管理，然后每一年是先给您租金哦，然后再再让你就是自己去调，如果你想自己免费过来住的话，也是可以的。
ใช่ ค่ะ ใช่อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนที่หนึ่งกันนะคะ
ค่ะ
โครงการของเราเนี่ยข้างบนเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ห้องนอน และทุกๆห้องนอนเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวด้วยคุณชิโร่
ค่ะ
นี่นะคะ
这个二层的话是有四个卧室的，每一个卧室呢都有自己的独立空间。你看到这个景色，嗯，
อืม อันนี้ก็จะ ค่ะ นี
非常的亮堂，整个房间的感觉是非常的亮堂。
่ อันนี้ตื่นมาก็จะ
ใช่ค่ะ very สว่างค่ะ
ฟิล สระว่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะดู
嗯，你可以看一下泳池。
เนาะใช่ คุณชิโร่ดูตรงนี้นะคะ ก็คือเมื่อกี้พี่ราเชลคุยเนาะว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านบ้านของเราโครงการของเราใน Serenity เนี่ยก็คือว่าสามารถที่จะเลือกแล้วก็ออกแบบได้อย่างเนี้ยค่ะ
嗯，
อย่างตัวเนี้ยค่ะ ตัวตกแต่งตรงเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นโฟมิก้าแต่เป็นลายหนังใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลายๆคนน่ะก็ชอบเป็นลายไม้อ่าลายหินสามารถทำได้หมดนะคะ
嗯，
หรือสีที่ชอบตามสไตล์ของคุณได้หมดเลยนะคะ
像这种电视墙的设计啊，什么颜色您都可以自己选择的。
นี่
So 我们现在这个地方是衣柜，衣柜之后的话是卫生间，你可以看一下卫生间。哦，very nice。
ใช่ ใช่ แข็ งแรงมากเลยเนาะแบบดูแบบดูแน่นนะ
Even have ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ ขนาดห้องน้ำยังทันสมัยเลยคุณชิโร่
ค่ะ
ดูฝักบัวซะก่อนเออ
ค่ะ
เห็นไหม
对，还有那个哦
ดูสิ
，shower have two 的，
<laughs> ใช่
还有两个。
ค่ะ
You see the design here,
Yes
very design modern.
yes ก็คือทุกๆมุมอ่ะของของตัวบ้านขนาดตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นแบบเอ่อเป็นโถงเนาะที่จะเดินไปอีกห้องนึงเนี่ยยังยังมีดีไซน์เลยนะชิโร่บอกว่าอุ้ยดีไซน์สวยมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยห้องนอนที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยจะดูไม่ออกเลยว่าห้องไหนเป็นห้องเล็กห้องใหญ่นะคะเพราะว่าไซส์เนี่ยใหญ่เท่ากันหมดเลยนะคะอ่ะต่อไปเราจะพาไปดูห้องนอนที่สองกันนะคะ อยู่ตรงซ้ายมือเราเลยค่ะ
这是第二个卧室，你可以看一下，它每个房间都是设计的比较的有艺术感，detail 很多，然后每个房间都配有独立的卫生间。
ค่ะ ก็ออกแบบก็จะคล้ายๆห้องนอนที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ ก็มีห้องน้ำในตัวเลย ก็เหมือนกันนะคะดีไซน์
嗯嗯，对，
แต่ อย่างที่นำเรียนนะคะว่าสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหมดนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย เอ่อเราอาจจะเปลี่ยนคนละสีก็ได้นะคะ หรือว่าเปลี่ยนดีไซน์ของเตียงอย่างเงี้ยเปลี่ยนได้หมดนะคะ แต่ละห้องอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะ
ค่ะ 你可以根据自己喜欢的颜色，然后可以调整。来喽，
อืมนะคะ
哥，
ทางเดินกว้างมากเลยนะคุณชิโร่ใช
ใช่ค่ะ
่
这个走廊也是很宽的。
อ่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้าสังเกตบ้านหลังนี้เนี่ยทุกๆมุมเนี่ยสามารถนั่งชิลสามารถนั่งพักผ่อนได้เลยนะคะ เป็นบ้านที่ออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนของทุกคนในครอบครัวจริงๆนะคะ นี่อันนี้ก็จะมองเห็นสระนะคะ ก็คือเอ่อห้องนอนที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ระเบียงก็มองเห็นสระแล้วก็ห้องนอนใหญ่ก็มองเห็นสระนะคะ
对，这里还有个阳台，你可以
นี่ ชิลๆเนาะ
直接坐在这地方放松啊，看看书啊，吹吹风啊，都是可以的。
อืม อืม นี่พี่ปิดปิดปิดประตูก็เงียบปิ้งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ไปดูห้องนอนที่สามกันค่ะ
这是第三个卧室，你进来看一下。
อืมก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำก็จะเหมือนกับห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองนะคะ
对。
เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอน master นะคะ เป็นห้องนอนที่เรเชลกับชิโร่ชอบเป็นพิเศษเลยนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
让我们一起看一下主卧室长是什么样子的。
ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องของการลงทุนนะคะ ก็ชิโร่รู้ไหมว่า
ค่ะ
ถ้าลูกค้าซื้อเนี่ยเราก็จะในวันโอนเราคืนเงินให้เลยที่ หกเปอร์เซ็นต์ คือคืนล่วงหน้าหนึ่งปีเลย
嗯，ค่ะ
ใช่
像这个包租的协议，当您过户之后，然后它可以就直接就是第一笔钱就会打到您的账户了，也不要等到年后什么的，所以这个开发商还是比较 OK 的。
ค่ะ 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 อืม
现在我们看的就是主卧，哦，
เชิญค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ระบบไฟระบบอิเล็กทรอนิกส์ของของที่บ้านเรานะคะ ทั้งแอร์ทั้งไฟฟ้าทุกอย่างเนี่ยเป็นเป็น smart เป็น smart system นะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะควบคุมได้จากทางทาง mobile นะคะ จากมือถือได้เลย อย่าง
哦，
อย่างแอร์อย่างอย่างไฟอย่างเงี้ยอย่างชิโร่แบบอยู่ต่างประเทศนะคะ กลับมาที่บ้านนะคะ อยู่สนามบินลงเครื่องปุ๊บ เอามือถือมา เอามือถือมา สามารถที่จะ switch on air นะคะ เปิดแอร์ก่อนนะคะ แล้วก็เปิดไฟรอ เพราะว่าจากกรุงเทพมาที่นี่ก็ไม่ถึงสองชั่วโมงก็เย็นพอดี
ค่ะ ค่ะ
ใช่
พี่โรเช告诉我，这个地方呢是有高科技的，因为你什么都可以拿你的 smartphone 去调整你的，比如说你想开冷气啊，开开灯啊，提前回来之前你说哎你要打开，完全 OK 的，在一个手机上面可以掌控了。
ใช่
This is high techno.
อ่า ไปดูห้องที่ชิโร่ชอบที่สุดเล ย
This is my favorite ค่ะ
<laughs> มีจู
嗯，<laughs> 你看我们女生都非常喜欢这种挑高的 walk in 的这种衣柜，你看
เห็นไหมคะ นี่
它全部都是有灯的。
เข้ามาแล้วเปิดไฟเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีไฟด้วยนะ เห็ นไหม
Every time have the fire ใช่
Yes
That's why can easy can find my clothes, you know.
yes yes very easy and this is
For owner always have a lot of the clothes.
yeah this is soft close also.
Also here you can แต่แต่งหน้าที่นี่นะคะ make up ค่ะ Every day in the morning when I sitting, just like อืมสวยค่ะ
thirty minutes here in the morning
<laughs> Yes.
this corner.
Also, every my room I have to have these two things.
อือฮึห้องนี้สามารถเปิดออกดูระเบียงได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ
嗯，主卧室还配有阳台。
ใช่ เนาะ
Yes.
ระเบียงกว้างมากนะคะ แล้วก็จะมีการดีไซน์นะคะ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ออกไปนั่งชิลในระเบียงนะคะ ข้างบนนี้มีสามระเบียง
哦，上面有三个阳台。
เดี๋ยวเชิญไปดูห้องน้ำ master ดีกว่านะคะ
OK ค่ะ，让我们去看一下卫生间吧。
ห้องน้ำใหญ่มากนะคะ จริงๆจริงๆพี่ RECHEL ชอบห้องนี้ด้วยนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็มีมีอ่าอ่างล้างหน้าเนี่ยเป็นสองอ่างเป็น his and her her เนาะก็คือคุณผู้ชายก็อยู่ตรงนี้คุณผู้หญิงนี้ คือไม่ต้องไม่ต้องรอกัน หรือว่าเด็กๆ ลูกๆก็ไม่ต้องมาแบบเอ้ยคุณแม่เสร็จหรือยังอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเราก็ให้ให้ทุกคนเนี่ยมีมุมของตัวเองนะคะนี่
โอ้
อันนี้ก็เป็น soft close หมดเลยนะคะ
ค่ะ
ขนาด top ก็ยังเป็นเป็นหินอ่อนเลยนะคะนี่เนาะ
它的质量是非常好的。然后
ใช่ กระจกก็เป็น modern หมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ very big โอ้ chair the ceiling
เอ อทุกอย่าง modern หมดเลยนะคะ บ้านนี้ทุกจุดทุกมุมการตกแต่งการออกแบบสุขภัณฑ์ทุกอย่างนะคะ เป็น modern style หมดเลย
ใช่ ค่ะ
ซึ่งก็คือของเราสองคน
ใช่ค่ะ <laughs> ชอบมากค่ะ house นี้
ใช่ ไป ค่ะ ซื้อเลยไหมคะ
โอ้น่าเซอร์มากค่ะ <laughs> 真是非常想买呢。
มันรู้สึกชิลๆนะ รู้สึกว่าชอบ แล้วทำเลนะชิโร่ชิโร่มายากไหมล่ะที่เนี่ย
ไม่ไม่ยากค่ะ
เนาะกลับมาขับมาห้านาทีเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอยู่แถวจงเทียน
ใช่
Second Road ค่ะ
ใช่ใช่ก็คือการเดินทางมาที่นี่นะคะก็ไม่ยากเลยนะคะก็คือว่าก็คือประมาณ ห้า นาทีจากหาดจอมเทียนแล้วแถวเนี้ยก็คือเป็นเป็นใกล้กับตลาดร่มโพนะคะแล้วก็สำคัญนะเมื่อกี้เราเข้ามาเนี่ยระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นอิเล็กทรอนิกส์แบบระบบใต้ดินหมดเลยนะคะเห็นไหมว่าว่าเราไม่เห็นเสาไฟฟ้าระยงระยางไม่เห็นนะ
อ๋อ โอ้ construction เสียเงินเยอะๆนะคะ
ดีดีโอ้เยอะมาก <laughs> ใช่เป็นแล้วถนนเนี่ยก็คือแบบหนาขนาดนี้แล้วรั้วเห็นไหมรั้วเลิศเนาะสีแบบ
ค่ะ
modern เนาะไม่มีโอกาสที่จะพาไปดูนะคะคือว่าจริงๆแล้วอ่ะโครงการเนี้ยมันเป็นเอ่อ Serenity the Heart of Jomtien นะคะก็คือเป็นโครงการใหม่ที่ที่เป็นโครงการเดียวเท่านั้นที่ในพื้นที่ของจอมเทียน
ค่ะ
อ่าเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านใหม่หมู่บ้านเดียวนะคะเฉพาะที่ดินน่ะแถวนี้นะ
ค่ะ
ก็คือต่อไร่นะคะต่อไร่ก็คือห้าสิบล้านต่อไร่นะ
โอ
ใช่แต่หาไม่ได้ละประเด็น
้ ค่ะ
ค่ะฉะนั้นเนี่ยคนที่ซื้อโครงการของเราเนี่ยคุ้มมากแค่ที่ดินก็คุ้มละนะคะตารางวาก็ก็จริงๆถ้าซื้อนะคะก็เกือบเกือบสองแสนแต่ว่าเราขายไม่ถึงนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่เราโปรโมชั่นอยู่เนาะตอนนี้ขายไปแล้วอ่ะเกือบ
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เราดูเราดูสต็อกใช่ไหม
ใช่ค่ะ total เป็นยี่สิบเจ็ด unit ใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็ขายสิบเจ็ดแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ所以说这个地方呢，刚刚 P 热跟我解释，第一呢，这个地段非常好，在中天二路，然后地的这个价值呢也很高，就基本上的话就是超过于你买的这个价格了。所以你买完之后的话，你会觉得哦，根据这个地价去比的话
ประมาณนั้น อืม จริงๆมันมีมุมข้างล่างนะชิโร่เราเราไปนั่งตรงตรง
，OK
ชิลๆดีกว่า เพราะว่า
ค่ะ
จริงๆอ่ะอยากให้ลูกค้าทุกท่านน่ะได้ได้ feeling แล้วก็ได้ได้ชิลไปกับกับบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่ามันมีหลายมุมมาก เดี๋ยวจะพาไปนั่งมุมตรงตรงสระว่ายน้ำ
ค่ะ
อืมชิโร่ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าโครงการของเราอ่ะกำลังก่อสร้างแบบขมักเขม้นเลย เพราะว่าลูกค้าแบบจองหลังโน้นก็จองนะคะ ก็หลังตรงข้ามนี้ก็จองหมดแล้วนะคะ นี่อยากจะนั่งตรงนี้ นี่ มุมนี้ดีมากเลยชิโร่รู้เลยว่าชิโร่ชอบอ่านหนังสือใช่ไหมชิโร่จะนั่งมุมนี้ทั้งวันเลยแล้วก็มีทีวีให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้เขามีทีวี outside ด้วยค่ะ
ใช่ มีทีวีให้ร้องคาราโอเกะชิลๆดู Netflix นอนอ่านหนังสือได้เลยเนาะไม่ต้องไปไหนอยู่ที่บ้านเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วเนาะนี่
<laughs> 哦，刚刚有说到，就是说到这边的地价的问题，地价已经是上涨了，就基本上你买的这个别墅的话，价格的话，根据地价的话，其实是非常值的。再加上你看这个呃建筑商的话，它比较好的，它是把所有的电线都埋在了地上，所以你进这个小区，你是不不会看到那些复杂的电线啊什么的。
ค่ะ
然后它的那个水呢也是非常厉害了，就很多小区的话，可能一些老旧的小区会有停水的这个问题，但是这里没有，因为它这里的自己接了管道，是直接连到苏昆一路的，所以说没有什么停电呐、或者是停水的这个这个忧这个烦恼或者是担心，真正的做到就是比较人性化的居住。
ใช่ อืม อืม
Very good. We talk about the water things also.
ใช่ใช่ ใช่ ก็ฝากไว้นะคะ โครงการดีๆนะคะ Serenity The Heart of Jomtien เอ่อ Luxury Modern Pool Villa แห่งเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้นของพื้นที่จอมเทียนที่เหลือเป็นโครงการมือสองหมดเลยนะคะ เป็นมีโครงการเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็เลยแนะนำเลยนะคะ พร้อมกับรับผลตอบแทนสำหรับคนที่ซื้อเพื่อการลงทุนนะคะ ให้ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วจ่ายล่วงหน้า หนึ่ง ปีด้วยจ่ายในวันที่โอนนะคะ วันที่โอนอย่างหลังเนี้ยวันโอนนะคะ ก็รับไปเลยล้านสี่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
รับไปเลยนะคะ เป็นเช็คที่ที่ตีให้เลยนะคะ เป็น หนึ่ง ปีล่วงหน้าเลยก็คือหนึ่งล้านสี่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เฉลี่ยเดือนก็คือประมาณแสนสองก็คือชิวๆเนาะ เนาะเออแล้วก็เจ้าของบ้านสามารถที่จะมาพักในในโครงการนี้นะคะ
Very good ค่ะ
ได้ที่ เจ็ด วันต่อปีด้วยนะชิโร่อื
อ
มมาเที่ยวพัทยาหรือว่าอยู่พื้นที่นี้ก็มาพักที่ที่ในในบ้านจริงๆเรามีบ้านอยู่ประมาณ
ม
แปดถึงสิบ หลังนะคะ ที่มาบริหารสำหรับเรื่องของเช่ารายวัน แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วยใช่
So that means it's really good place for doing the rent business in here.
ใช่ ใช
ใช่ค่ะ That's for very good for the investor, you know.
่
They don't need to worry about maybe my my house in here have the empty days where I have to think about how to rent out.
ใช่
No car.
No
Even right now, many many the uh, people asking, are you renting here? Have some uh, unit available? Yes. See, this is good.
ค่ะใช่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเรารับประกันแล้วก็บริหารให้นะคะ
<laughs>
แล้วก็พอครบนะคะ คุณก็สามารถเข้ามาแวะมาชมมาดูบ้านของคุณก็ได้นะคะมามาพักมาเที่ยวได้หมดนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนทรัพย์สินก็ยังเป็นของเราปกติ
ใช่ค่ะโอเคค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ได้เงินด้วยนะคะ ก็ฝากไว้เนาะ
Yes.
Synergy the Heart of Jomtien นะคะพูลวิลล่าหรูแห่งนี้ค่ะ
Thank you for today, Happy Rachel. This is a really good house for today ค่ะ Thank you ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
So contact us. Bye.